เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
13 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ อนุชาผิดหวังนะคะ ปารีณาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสค่ะ ยืนยันไม่กระทบเสียงรัฐบาลรอหารือในพรรคนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงศาลฎีการับคำร้องกรณีนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีโดยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้ก่อนค่ะว่าขณะนี้ในพรรคยังไม่มีการพูดคุยกันซึ่งหากเป็นจริงคิดว่าต้องรอดูเหตุการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ส่วนตัวก็รู้สึกผิดหวังไปกับนางสาวปารีณาที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อถามว่าการที่เสียงของรัฐบาลขาดไป1เสียงจะทำให้มีผลกระทบอะไรในการทำงานสภาหรือไม่นายอนุชากล่าวว่าไม่มีเพราะเสียงที่มีอยู่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงซึ่งเรื่องของเสียงไม่สำคัญเท่ากับการเสียเพื่อนที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นเรื่องเสียงในสภาไม่ใช่ประเด็นค่ะพร้อมกันนี้นายอนุชากล่าวถึงกระแสข่าวการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในเดือนเมษายนนี้ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้บริหารพรรคว่าตนไม่ทราบยังไม่มีกำหนดการปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการค่ะส่วนความต้องการให้เปลี่ยนแปลงเก้าอี้เลขาธิการพรรคนายอนุชาระบุว่าไม่มีทุกอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคดูแลดีอยู่แล้วเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้นายสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะรองหัวหน้าพรรคระบุพร้อมนั่งเก้าอี้เลขาธิการพรรคหากมีการปรับเปลี่ยนนายอนุชาได้หัวเราะพร้อมกับกล่าวนะคะว่าไม่หรอกท่านอยากอาสาเมื่อถามย้ำว่าเก้าอี้เลขายังแข็งแรงใช่หรือไม่นายอนุชาระบุว่าอยู่ที่ภาพรวมทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการของพรรคส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคนะคะจุดยืนก็คือไม่แตะหมวด1หมวด2ส่วนแนวทางเรื่องการแก้ไขอำนาจของสวก็ว่ากันไปค่ะ จะตัดหรือไม่ตัดอำนาจเป็นเรื่องของสภาที่จะตัดสินส่วนที่มาของนายรัฐมนตรีควรมาจากสสเพียงอย่างเดียวหรือไม่นั้นไม่จำเป็นและหากจะแก้ไขต้องดูบริบทตามรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งเป็นภาพรวมที่ต้องไปคุยกันในพรรคว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างทางนี้พรรคร่วมรัฐบาลต้องคุยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกหรือไม่นะคะนายอนุชาระบุว่าต้องพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะ ต่อกันที่นายรัฐมนตรีนะคะให้กำลังใจข้าราชการกระทรวงยุติธรรมค่ะขอยึดมั่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ห่วงบิดเบือนเตือนชุมนุมระวังเสี่ยงโควิด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นประธานงานสถาปนากระทรวงยุติธรรมครบรอบ130 ปีและมอบนโยบายการเดินหน้าขับเคลื่อนงานยุติธรรมเพื่อสร้างสุขให้ประชาชนและพบปะกับกลุ่มตัวแทนเกษตรกรเลี้ยงไก่ชนที่มายื่นข้อเสนอให้รัฐบาลช่วยเหลือกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเข้าใจดีถึงความเดือดร้อนซึ่งการจะจัดกิจกรรมไก่ชนในแต่ละพื้นที่ขอให้กำหนดขอบเขตการทำกิจกรรมให้ชัดเจนสิ่งสำคัญอยู่ที่ตัวเราต้องระมัดระวังตนเองให้มากที่สุดแม้จะมีวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ตามค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะขอให้ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันและยืนยันว่าจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสทำให้ได้มากที่สุดพร้อมขอให้ทุกคนยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำให้บ้านเมืองสงบไม่ต้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายจนมากเกินไปเพราะเจ้าหน้าที่ก็ลำบากและเหนื่อยเชื่อว่าไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมายเว้นแต่มีเจตนาจึงขอร้องให้ช่วยกันดูแลเยาวชนของเราให้ดีแต่เป็นธรรมดาของโลกที่ขณะนี้เป็นยุคดิจิทัลนะคะที่อาจจะมีการส่งข้อความบิดเบือนทำให้ไม่เข้าใจกันแต่รัฐบาลยืนยันว่าจะดูแลและทำให้เต็มที่เพื่อคนไทยทุกคนค่ะเราคือคนไทยเกิดในแผ่นดินไทยนะคะใช้ชีวิตบนแผ่นดินไทยหากินบนแผ่นดินไทยและแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ทำในสิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดีตอบกลับมาทุกอย่างเป็นไปตามกรรมของแต่ละคนนายรัฐมนตรีกล่าวอีกด้วยค่ะว่าทุกคนต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายเพราะจะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันและขอให้ทุกคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแผ่นดินของเราหากไม่เข้าใจก็ต้องถามไม่ใช่คิดไปเองแต่บังคับใครไม่ได้เพราะเราเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วนายรัฐมนตรียังกล่าวนะคะเตือนสำหรับผู้ที่ไปร่วมชุมนุมในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมากเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งไม่ได้ขู่แต่เป็นเรื่องอันตรายค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะอัยการกรุงเทพใต้เลื่อนนัดสั่งคดี 13 แกนนำชุมนุมอ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมนีไปเป็นวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่สำนักงานอัยการสูงสุดอาคารกรุงเทพใต้นะคะนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือมายพร้อมพวกผู้ต้องหาแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรเดินทางมารายงานตัวตามที่อัยการนัดฟังคำสั่งคดีในคดีที่พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆนำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหารวม 13 คนในคดีมาตรา 112 และมาตรา 116 กรณีชุมนุมอ่านแถลงการหน้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 ค่ะโดยก่อนถึงเวลานัดหมายนะคะนางสาวภัสราวลีเปิดเผยว่าส่วนตัวเตรียมพร้อมในการรับฟังคำสั่งทุกคนมาด้วยความบริสุทธิ์ใจมั่นใจในสิ่งที่ทำขณะที่บรรยากาศที่สำนักงานอัยการสูงสุดอาคารกรุงเทพใต้มีผู้ชุมนุมและผู้ใกล้ชิดเดินทางมารอให้กำลังใจผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีล่าสุดวันนี้อัยการได้เลื่อนนัดฟังคำสั่งคดีดังกล่าวออกไปเป็นวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ในเวลา 10 นาฬิกาค่ะ จบการเสนอข่าว 13:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.